สวัสดีครับ เอ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้เดินทางมาเอ่อหาปู่หาย่าครับพี่น้องครับเพื่อจะมาขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้ครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องครับสิมาขอธูปเสี่ยงทายกับเป่าเสียงข้านครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับ
ทางของ
องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับพี่น้องครับอยู่บ้านพงพดตำบลหนองหางอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเพื่อมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับบรรยากาศรอบๆพี่น้องขอกันสดๆกลางแจ้งกลางแดดเลยพี่น้อง
ถวายเด้อมาขอโชคลาภขอได้ขอเบอร์ทางผู้สุขแม่ยาปทุมมาเด้อบ่รับแดงรับเปล่าเด้อมาเอาบัวหนึ่งเก่า ตามอีกรอบนึงก็ซอยเมตตาและสงสารมาครับ
ครับตอนนี้เบาเสียงกันครับกำลังจุดธูปพี่น้อง เพื่อขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับอยู่ที่ลานปู่ย่าศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับพี่น้องครับบ้านพงโพดเด้อพี่น้องนี่ก็มาตามต่อขอโชคลาภฝาก เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับขอกันขอไปในกันครับพี่น้องครับ ขอโชคขอลาภขอให้เฮงๆปังๆเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับผู้ติดหนี้ติดสินจะได้เฮงๆร่ำๆรวยๆกันสู่สุคนกับบ้านปีใหม่นะครับพี่น้องครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับยังไงก็ขอให้แม่นๆเฮงๆปังๆสามตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นเลขธูปเลขมงคลธูปมงคลเพื่อเสี่ยงทายไปฝาก เอฟ ซี ครับพี่น้องครับรออีกสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง
เรียกเด้อปู่
ขอให้เฮงๆปังๆเด้อปู่ย่าเอ้ยเพื่อให้ลูกหลาน เอฟ ซี ได้ถูกหวยถูกพอมีเงินมีใช้หนี้ใช้สินเพื่อมาเที่ยวปีใหม่เนาะ เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้ครับเราค่อยไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นธูปที่เพิ่น
พี่น้องว่าสิได้ตัวใดเนาะ
เอ่อพี่น้องเพิ่นมามาจุดไว้ครับพี่น้องครับสามแปด สามแปดแปดหรือสาม สามแปดสามครับพี่น้องครับนี่ครับอีกต้นธูปหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ลมก็แห้งครับพี่น้องลุ้นไปเลยครับพี่น้องครับตัวแรกตัวแรกอาจจะเป็นเลขอย่างเนาะครับพี่น้องครับตัวแรกกำลังจะโผล่มา
ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปด้วยกันครับพี่น้องว่าตัวใดเนาะ
ก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ
ตามตัวใดพี่น้องไหนวะนี่
พาพี่น้องเบิ่งรอบๆครับพี่น้องครับตัวนี้องค์ปู่ย่าองค์ย่าเด้อครับพี่น้องครับพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับพี่น้องครับ
เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวสิคันเนาะ
ครับ ลุ้นไปนะครับน่าจะเป็นสามสี่ครับพี่น้องครับเพราะว่าน่าสามสี่แน่นอนครับพี่น้องโอ้สวยงามลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับสามพอมาละน่าจะเป็นสี่บ่บ่เสียคันสี่บ่สี่
น่าจะเป็นสี่ล่ะนี่
โอ
บ่สี่ก็หนึ่งละ
้ บ่หนึ่งดอกหนึ่งบ่เป็นจังซี่ดอกน่าจะเป็น
แต่ว่ามันออกไปใกล้แห้งน่าจะเป็นสี่เนาะ
แม่นน่าจะเป็นสี่ครับพี่น้องครับโอ้ตรงกับเด็กมักเลยพี่น้องถ้าสามสี่นี่
สามสี่เลขมากแล้ว
ครับวันนี้ผมก็มากับบ่าวเสียงคานคือเก่าคือเดิม
มัก มักอยู่ในใจแล้วแม่นบ่
มักอยู่ในใจแหละครับว่า
สามสี่ โอ้สามสี่มักอยู่ในใจแล้วพี่น้องของวิถีชาวบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นว่าจั่งใดก็ขอให้จูดให้ออกเด้อว่าสามสี่
อืม
สี่สามพอผมไปเอาอยู่อ่าอีปู่ตาเนาะในผาผนังเพิ่นเขียนเป็นบ้านเลขที่คือหยังเพิ่นนี่ล่ะสามสี่คือกันก็เริ่มมักมามักสี่คือกันนะ
ในใจมักสามสี่แม่นบ่
แม่นมักสามสี่ครับ
โอ้พอดีได้สามสี่สามถือใจที่กันซั่น
ออกโอ้งามแรงพี่น้องครับ
โอ้ครับพี่น้อง
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับสามสี่สี่โผล่มาเป็นตัวที่สองพี่น้องหวยรัฐบาลไทยนะครับเด้อบ่ส่งเสริมเล่นการพนันนะครับพี่น้องครับเราทำเพื่อคลิปเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้กับ เอฟ ซี นะครับที่สนใจนะครับพี่น้องครับเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องครับสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกันธูปก็แตกนะครับพี่น้องครับธูปธูปแตกเลยครับผลออกมาแล้วครับพี่น้องครับสามสี่สามครับพี่น้องครับเนาะสรุปตอนท้ายครับสามสี่สามพี่น้องโอ้งามแฮงครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันสู่สุขคนนะครับเด้อพี่น้องครับที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้ขอให้ได้กดไลค์กดแชร์ขอให้วิถีชาวบ้านเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับมาจุดธูปขอโชคจากปู่ย่าแม่ชีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้องครับสามสี่สามแล้วก็จะไปให้บ่าวเสียงคานเราจับลูกปิงปองอีกครับพี่น้องครับเป็นครั้งแรกของบ่าวเสียงคานเนาะครับตามมาครับพี่น้องครับ
ธุปูสุโธแม่ย่าปทุมมาลูกหลานมื้อนี้ของบ่าวสิงคานสิจกลูกปิงปอง
ครับบ่าวเสียงคานก็
อันเลขสิออกตัวใดขอให้บ่าวสิงคานจับถือ
จับ
แต่ปูสุโธ
ลูกปิงปองเสี่ยงโชคครับพี่น้อง
พักลูกปิงปองใส่มือเลยเด้อเลขสิออกตัวใด
ครับขอให้ตรงๆเฮงๆปังๆให้แม่นๆเด้อปู่ย่าเอ้ย
จกสามลูก สาธุ
อ่าจับตัวเลขได้ตัวใดเนาะ
แปด
แปดครับพี่น้องครับ
ได้เลขแปด
เลขแปดครับพี่น้องครับเลขแปดนะตัวแรกได้เลขแปดครับพี่น้องครับ
เลขแปด ตัวแรกเลขแปดครับ
ตัวที่สอง
เลขแปดอีก
โอ้แปดครับพี่น้องครับแปด
<laughs> ได้เลขแปดอีกพี่น้องโอ้
แปด เดี๋ยวแสดงว่าแม่นพี่น้องแปดตัวที่สองก็แปดเหมือนกันครับพี่น้องครับ
ได้แปดแปด เอาเด้อที่ทางอะไรที่ออกกัน เรียนมาใส่มือเลยเด้อ
ให้จับใจให้แลนใส่มือเลยเด้อ ผู้ใหญ่เอ้ย
สามครับ
แปดแปดสามครับพี่น้องครับแปดแปดสาม
แปดสาม
อ่าครับพี่น้องครับเลข สรุปเลขมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อ่าจับปิงปอง
แปดแปดสาม ตัวนี้
บ่สำคัญได้แปดแปดสามครับพี่น้องครับแปดแปดสามเลขธูปได้ สามสี่สามพี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ขอให้หมดหนี้หมดสิน ขอให้สุขกายแข็งแรง นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ